พื้นที่ริมแม่น้ำเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญต่อวิถีชีวิต และเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติรวมถึงการป้องกันและการบรรเทาการเกิดน้ำท่วม พื้นที่เหล่านี้ถูกใช้ได้ทั้งเป็นพื้นที่ ส่วนบุคคลและพื้นที่สาธารณะ การพัฒนาพื้นที่ริมแม่น้ำการใช้สอยพื้นที่ริมแม่น้ำ เป็นประเด็นที่มีความเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนทั้งประเทศ แต่ว่าการพัฒนาพื้นที่เหล่านี้มันมีทั้งพื้นที่ของรัฐและพื้นที่ของภาคเอกชนที่เขาใช้พื้นที่อยู่ก่อนแล้ว ประเด็นสำคัญที่เราจะต้องคิดก็คือว่าตามหลักการพัฒนาเมืองภาครัฐจะต้องเป็นต้นแบบที่ดีในการพัฒนา ดังนั้นการพัฒนาพื้นที่ริมแม่น้ำขั้นต้น ควรจะใช้พื้นที่ที่เป็นพื้นที่สาธารณะที่ถือครองโดยรัฐเป็นต้นแบบในการพัฒนาก่อน และพื้นที่เหล่านั้นแม้ว่าจะกระจายตัวอยู่และไม่ต่อเนื่องกัน ก็ยังมีความสามารถที่จะเชื่อมโยงกันได้ ด้วยพื้นที่ถนนที่อยู่ถัดเข้ามาตอนใน หรือพื้นที่เส้นทางต่างๆ ที่ทำให้พื้นที่ของรัฐเหล่านั้นต่อเนื่องกันเป็นเครือข่ายเดียวกันได้ และเมื่อเกิดการพัฒนาอย่างครบสมบูรณ์ต่อไปในอนาคต ก็สามารถที่จะเอาพื้นที่ภาคเอกชนบางส่วน ที่เขายินยอมหรือเห็นประโยชน์ต่อการมาเป็นส่วนหนึ่งของโครงข่ายสาธารณะเข้ามาประกอบ ให้โครงข่ายนี้ครบสมบูรณ์มากขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้น ผมมองเห็นว่าทางเลือกและรูปแบบในการพัฒนามีหลายรูปแบบที่สามารถกระทำได้โดยไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ที่ยังไม่เห็นด้วยในช่วงต้นก่อน และสามารถที่จะดึงพรรคพวกดึงภาคีเข้ามาเริ่มต้นในการพัฒนาต่อขยายต่อไปได้ในอนาคต